สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง กรรมของพญานาคราช นาคราชผู้อาภัพ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ครั้งหนึ่งในสมัยของสมเด็จพระบรมศาสดากัสสปะ สมัยนั้นอายุของมนุษย์เราหากจะนับเป็นจำนวนปี เหมือนดังกับยุคในปัจจุบัน มนุษย์นั้นจะมีอายุยืนถึง 20,000 ปีเลยทีเดียว ในช่วงระหว่างที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น พุทธศาสนาของเราถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทพเทวดา อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ หรือแม้แต่กระทั่งสัตว์เดรัจฉานก็ตาม พวกเขาต่างก็ได้รับคุณประโยชน์จากพระพุทธศาสนาด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สัตว์ตนไหนที่มีปัญญาก็สามารถเข้าถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ ตนไหนที่มีปัญญามากขึ้น ก็ได้ครองสวรรค์หรือพรหมสมบัติ หากตนไหนมีปัญญาถึงขั้นรู้แจ้งแทงตลอด เห็นสัจธรรมประจักษ์ใจจนตัดขาดกิเลสออกไปได้ เขาก็สามารถครอบครองสิ่งอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของศาสนาพุทธ นั่นก็คือนิพพานสมบัติ ครั้งนั้นยังมีบุรุษผู้หนึ่ง เขาเป็นผู้ที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า ในหลักธรรมคำสอนแห่งองค์พระบรมศาสดา มิทราบว่าเป็นด้วยบุญหรือกรรม อยู่ๆจิตใจของเขาก็เกิดรู้สึกเบื่อหน่ายเรื่องราวทั้งโลกขึ้นมา ปรารถนาออกไปให้พ้นจากกองทุกข์ในวัฏสงสาร ดังนั้นจึงทำการสละเพศฆราวาสออกไปบวชเป็นภิกษุอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา หลังจากอุปสมบทแล้ว ภิกษุรูปนี้ก็ได้พยายามตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญสมณธรรมอย่างยิ่งยวด หวังจะขจัดกิเลสที่สุมอัดแน่นอยู่ในใจให้หมดไปจงได้ แต่ไม่ว่าท่านจะเพียรพยายามสักเท่าใด ก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตใจให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปได้ อาจเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่นั้น ไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อคิดได้ดังนั้น ท่านจึงออกไปหาสถานที่อันสงบเงียบตามป่าตามเขาเพื่อปฏิบัติธรรม ยังความเพียรให้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยไม่ต้องคอยกังวลกับสิ่งรอบข้าง ระหว่างนั่งเรืออยู่ด้วยความเผลอสติเนื่องจากไม่มีสิ่งใดทำ ท่านจึงเอื้อมมือออกไปราน้ำเล่นโดยที่มิได้มีความคิดใด แต่บังเอิญว่าท้องน้ำบริเวณนั้นมีต้นตะไคร่น้ำอยู่หนาแน่นพอดี ขณะที่มือของท่านกำลังราน้ำอยู่อย่างเพลิดเพลิน จู่ๆก็รู้สึกว่านิ้วของตนไปโดนเข้ากับอะไรสักอย่าง ลักษณะลื่นๆนิ่มๆ ด้วยความตกใจจึงรีบยกมือขึ้นจากน้ำทันที และมองสำรวจดูว่ามือตนไปถูกเข้ากับสิ่งใด เมื่อก้มลงไปจึงเห็นว่าที่นิ้วตนมีใบของตะไคร่น้ำติดอยู่ใบหนึ่ง พอเห็นเข้าเท่านั้นท่านก็พลันได้สติขึ้นมาทันที พร้อมกับคิดในใจว่าตนได้ต้องอาบัติข้อห้ามพรากของเขียวออกจากต้นเข้าเสียแล้ว แต่เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการเดินทางไม่สะดวกที่จะปรงอาบัติ อีกประการในเรือก็ไม่มีภิกษุอื่นร่วมอยู่ด้วย ไม่รู้จักให้ไปแสดงอาบัติกับใคร ดังนั้นท่านจึงต้องปล่อยเลยตามเลย แต่ทว่าเหตุการณ์มันหาได้เป็นดังที่คิดไม่ เวลานั้นเรือได้แล่นผ่านถ้ำแห่งหนึ่งเข้าพอดี ตั้งอยู่บนตีนเขาเหนือชายฝั่งขึ้นไป ห้อมล้อมด้วยขุนเขาและราวป่า พอเห็นแวบแรกท่านก็ได้รู้สึกพึงตาต้องใจขึ้นมาทันที จึงสั่งให้คนเรือหยุด บอกให้เขาส่งท่านลงตรงนี้แหละ นับจากวันที่ขึ้นฝั่งมาแล้ว ท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรม อย่างความเพียรแต่เพียงถ่ายเดียว มิได้มีใจที่จักไปครุ่นคิดถึงเรื่องอื่นใด หวังแต่จักมุ่งกำจัดกิเลสเท่านั้น วันคืนผ่านไปเช่นไร ท่านก็มิได้สนใจ จนกาลเวลาได้ล่วงเลยจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นร้อยปี พันปี จนถึง 20,000 ปี ระยะเวลาอันยาวนานถึง 20,000 ปีนี้ หากจะคิดตามแบบเราท่าน ก็คงจะคิดว่าภิกษุรูปนี้คงต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วแน่นอน หากทว่าความเป็นจริงนั้นมันหาได้เป็นอย่างที่คิดไม่ ระยะเวลาที่ผ่านมาถึง 20,000 ปี หาได้ช่วยทำให้ท่านสำเร็จมรรคผลแต่อย่างใด ท่านยังคงเป็นแค่ปุถุชนคนธรรมดา ดุจดังกับเราท่านเหมือนเดิม มิได้มีปัญญาญาณหรือว่าความหยั่งรู้ใดๆ ที่จะลดกิเลสออกไปจากจิตใจได้เลย ทั้งนี้อาจเป็นเพราะบารมีทั้ง10ของท่านยังไม่แก่กล้าพอก็เป็นได้ หรือไม่ก็เป็นเพราะกรรมเก่าที่เคยสร้างไว้ตั้งแต่ปางไหนก็ไม่ทราบได้ จึงทำให้ท่านไม่สามารถที่จะเกิดดวงตาเห็นธรรม ดังนั้นเมื่อถึงคราวที่ท่านจะละสังขาร เหตุการณ์ในสมัยที่ท่านได้ล่วงอาบัติไว้จึงผุดขึ้นในห้วงความคิดคำนึง เกิดเป็นกรรมนิมิต ฝ่ายอกุศล ก่อกวนจิตใจมิให้มีความสุขสงบ เป็นผลทำให้ดวงจิตของท่านตกอยู่ในอารมณ์เศร้าหมอง และก็ให้บังเอิญเสียนี่ ท่านได้ถึงกาลกิริยามรณภาพ ลงณช่วงเวลานั้นพอดี การตายในขณะที่ดวงจิตเต็มไปด้วยความทุกข์กังวลนั้น พวกเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ภพใหม่ภูมิใหม่ที่ท่านต้องไปเกิดนั้น มันจะเป็นสุคติภพไปได้อย่างไร ดังนั้นพอดวงจิตหลุดออกจากร่างไป ท่านจึงไปปฏิสนธิในครรภ์ของสัตว์เดรัจฉานตระกูลแห่งพญานาคทันที เมื่อเจริญวัยขึ้นมา เขาก็รู้ว่าตนนั้นแตกต่างไปจากพญานาคทั่วไป คือเขามีความสามารถที่จะระลึกชาติได้ว่าตนนั้นเคยเป็นอะไรมาก่อน ดังนั้นพฤติกรรมที่แสดงออกต่อเพื่อนพญานาคด้วยกัน จึงดูแตกต่างไม่เหมือนดังกับพญานาคตนอื่นพึงมี เขามีความสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดีกว่าพญานาคตนอื่น เขาเป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนน้อม สุขุมสำรวม เกินกว่าพญานาคตนใดจักเสมอ นอกจากนั้นหากพูดกันถึงรูปร่างหน้าตา เขาก็เป็นพญานาคที่มีรูปร่างหน้าตาที่คมสัน สง่างามเหนือกว่าพญานาคใดๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจเป็นเพราะว่าชาติที่แล้วเขาเคยบวชเป็นพระมาก่อนก็เป็นได้ ดังนั้นตัวเขาจึงมีสิ่งต่างๆเหล่านี้เหนือกว่าพญานาคอื่นใด และพอท้าวนาคราชผู้เปรียบเสมือนราชาแห่งนาคทั้งปวง องค์ปัจจุบันสิ้นชีพลง บรรดาพญานาคทั้งหลายต่างก็มีความเห็นตรงกันว่า ยกให้เขาขึ้นเป็นราชาของพวกตนแทนราชาองค์ก่อนทันที พร้อมกันนั้นก็ได้ตั้งนามให้เขาใหม่ ชื่อว่าพญาเอรกปัตนาคราช ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเมื่อพญาเอรกปัตนาคราชได้ขึ้นเป็นราชา แทนที่เขาจะมีชีวิตที่สนุกสนานเบิกบาน แต่ที่ไหนได้เขากลับมิได้มีความสุข บ่อยครั้งที่เหล่าพญานาคบริวารเห็นเขามีสีหน้าเศร้าหมอง ไม่สดชื่นแจ่มใสดังที่ควรจะเป็น และเมื่อใดก็ตามที่เขาหวนระลึกนึกถึงอดีตชาติของตนขึ้นมาทีไร ก็จะรู้สึกโศกเศร้าเสียใจทุกครั้งไป เพราะว่าทั้งที่เกิดเป็นมนุษย์ มิหนำซ้ำยังเคยได้บวชเป็นภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา และยังเคยถือศีลปฏิบัติธรรมมาถึง 20,000 ปี แต่ไฉนเขาจึงมีอัตภาพที่ต่ำต้อยด้อยค่าถึงปานนี้ ต้องมาถือกำเนิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งถือว่าเป็นชาติภพที่ต่ำทราม ห่างไกลจากมรรคผลนิพพานเป็นอย่างยิ่ง ดวงจิตของเขาคอยแต่นึกถึงแต่เรื่องเหล่านี้อยู่เสมอ จึงเป็นผลสืบเนื่องทำให้จิตใจต้องหมองไหม้ทุกข์ตรม มิเคยจะแช่มชื่นสุขสมเหมือนดังกับพญานาคตนอื่นเลย เขาเฝ้าแต่รอว่าเมื่อไหร่หนอ จึงจะมีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้ที่ยังโลกมนุษย์สักที และเมื่อวันนั้นก็คงเป็นวันที่เขามีความสุขมากที่สุด เขาจะเข้าไปกราบพระองค์ และขออาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรมให้เขาฟัง เขาจะกลับไปปฏิบัติธรรมอย่างความเพียรใหม่ เพื่อได้ขุดถอนกองทุกข์ให้หมดไปจากจิตใจ และความปรารถนาอื่นๆอีกมากมายที่เขาวาดฝันเอาไว้ โดยหารู้ไม่ว่า การที่ตนถือกำเนิดเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้น แม้ว่าจะเร่งทำความดีมากมายสักปานใด หรือว่าจะพากเพียรพยายามปฏิบัติธรรมสักแค่ไหน มันก็ไม่มีทางที่จะทำให้เขาเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานได้ จนวันหนึ่งเขาเกิดความคิดขึ้นมาว่า โอ้หนอ การที่เรามัวแต่เฝ้ารออยู่อย่างนี้ มิเป็นการดีแท้ เพราะเราจะรู้ได้อย่างไรเล่า ว่าบัดนี้ได้มีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้แล้วหรือยังบนโลกมนุษย์ อย่ากระนั้นเลย เราจักต้องขึ้นไปดูให้รู้แน่ด้วยตนเอง จะเป็นการดีกว่า เมื่อคิดได้ดังนั้น ท้าวนาคราชจึงชวนนางนาคมารวิกา ซึ่งเป็นธิดาของตน พากันขึ้นมาอย่างโลกมนุษย์ทันที เมื่อขึ้นมาถึงโลกมนุษย์แล้ว พญานาคสองพ่อลูกคู่นี้ ก็ได้ไปแสดงกายให้เป็นที่ปรากฏต่อสายตาประชาชน ณ บริเวณชายฝั่งของแม่น้ำคงคามหานที ท้าวนาคราชได้ลอยตัวแผ่พังพานอันใหญ่โตมโหฬารของตนอยู่เหนือผิวน้ำ โดยมีนางนาคมารวิกา แปลงกายเป็นหญิงที่มีรูปโฉมโสภา งามราวกับเทพนารีก็มิปาน ยืนร้องเพลงอยู่บนเศียรอีกที่หนึ่ง ก่อให้เกิดเป็นภาพอันแสนประหลาด มหัศจรรย์ เรียกร้องความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก ให้มายืนดูมุงกันอย่างล้นหลาม เนื้อหาในเพลงที่ขับขานนั้นเป็นคำถามปริศนาที่ถามผู้คนว่า ผู้เป็นใหญ่เยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่าเป็นพระราชา พระราชาเยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่ามีพระเศียรเต็มไปด้วยธุลี พระราชาเยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่ามีพระเศียรปราศจากธุลี ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนพาลนั้นมีพฤติการเยี่ยงไรหนอ สองพญานาคพ่อลูกคู่นี้เฝ้าเพียรถามผู้คนอยู่อย่างนี้เรื่อยมาในทุกวันพระขึ้น15 ค่ำ จนกาลเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปไม่รู้ว่ากี่ปีต่อกี่ปี ก็ยังไม่มีผู้ใดสามารถที่จะตอบคำถามของพวกเขาได้ จนผ่านไปถึงหนึ่งพุทธทันดรเข้าสู่ยุคของสมเด็จพระสมณโคดม วันหนึ่งก่อนอรุณรุ่ง พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพุทธกิจเหมือนเคย คือทรงเล็งพยานสอดส่องดูว่าสัตว์โลกทั้งหลายจักมีสัตว์ตนใดบ้างที่เขาข่ายบรรลุธรรม ในเช้าวันนั้นพระองค์ก็ได้ทรงเห็นภาพของมานพหนุ่มผู้หนึ่ง ปรากฏขึ้นมาในมโนทวารอย่างชัดเจน ด้วยพุทธวิสัยพระองค์ทรงทราบทันทีว่า มานพหนุ่มผู้นี้หลังจากที่ได้ฟังธรรมจากพระองค์แล้ว เขาจะบรรลุโสดาปัตติผลสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นทันที และหลังจากนั้นเขาก็จะไปทำการไขปริศนาของนางนาคมารวิกา ที่ไม่มีผู้ใดสามารถไขได้มาเป็นเวลาช้านาน ให้ผู้คนทั้งหลายได้รับทราบกัน และเมื่อถึงกาลปัจจุบันสมัยพระองค์จึงเสด็จไปประทับรออยู่ณโคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งยืนทอดต้นอยู่ข้างทางก่อนที่จะลงสู่ฝั่งแม่น้ำ จากนั้นในเวลามิช้ามินานเท่าใด ก็ปรากฏภาพของขบวนผู้คนเป็นจำนวนมาก กำลังมุ่งหน้ามายังโคนไม้ที่พระองค์ประทับอยู่ พวกเขาเหล่านั้นต่างปรารถนาจะไปดูความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ของพญานาคสองพ่อลูกที่กำลังทำการแสดงอยู่ณชายฝั่งคงคามหานที ขณะที่ขบวนผู้คนกำลังจะผ่านโคนไม้ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังประทับอยู่นั้น พระองค์ได้ตรัสเรียกให้อุตระหยุดก่อน เพื่อจักทรงแสดงธรรมให้เขาฟัง อุตระหนุ่มซึ่งกำลังเดินตามผู้คนอยู่นั้น จู่ๆได้ยินเสียงเรียกให้ตนหยุด จึงหันไปยังทิศทางของเสียงเรียกทันที เพื่อจักดูว่าใครหนอที่มาเรียกให้ตนหยุด พอหันไปจึงพบว่าที่โคนไม้ห่างจากทางเดินไปไม่มาก มีสมณะรูปหนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ ผิวพรรณของท่านต่างจากที่เห็นช่างดูผ่องใสเปล่งประกายมีสง่าราศีเสียนี่กระไร ผิดจากสมณะอื่นใดที่เขาเคยเห็นมา กิริยาท่าทางก็ดูสงบสำรวม พอเข้าไปใกล้จนเห็นท่านชัดเจนเท่านั้น เขาก็ต้องถึงกับตะลึงจนพูดอะไรไม่ออกทันที เพราะคาดไม่ถึงว่าภาพที่เห็นเบื้องหน้านั้นจักเป็นจริงได้ ที่แท้ผู้ที่เรียกให้เขาหยุดนั้นหาใช่สมณะอื่นใดที่ไหนไม่ แต่พระองค์คือสมเด็จพระบรมศาสดาผู้เลิศกว่าใครในโลกหล้านั่นเอง เขารู้สึกว่าตนเองนั้นมีอาการขนลุกซู่ขึ้นมาในทันใด เกิดความปลื้มปิติใจเหลือที่จะกล่าว รีบย่อตัวคุกเข่าลง พร้อมกันนั้นก็ค่อยๆคลานเข่าเข้าไปหาพระองค์ด้วยอาการที่นอบน้อม จนได้ระยะอันควรจึงก้มลงกราบอย่างเบื้องพระพักตร์ สมเด็จพระสมณโคดมทรงเห็นกิริยาอันนุ่มนวลที่เขาแสดงออก พระองค์จึงตรัสถามเขาว่า ดูก่อนอุตระ เธอจะไปยังที่แห่งใดหรือ พอจะบอกให้เราทราบได้หรือไม่ อุตระหนุ่มพอได้ฟังพระดำรัสตรัสถามจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุด ข้าพระบาทรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นล้นพ้น ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาตรัสถามข้าพระบาท ข้าพระบาทมีความประสงค์จักไปชมความสนุกครึกครื้นของผู้คน และปรารถนาจะได้ยนโฉมของนางนาคมารวิกา ธิดาแห่งพญานาคเอรกปัตถนาคราช ผู้ซึ่งผู้คนเลื่องลือกันว่ามีความงดงามดังราวกับเทพนารี ณ ริมฝั่งคงคามหานทีพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นได้ทรงสดับถ้อยพาทีของเขาแล้วก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ จากนั้นจึงตรัสถามต่อว่า ดูก่อนอุตระ เมื่อเธอปรารถนาจักไปชมนางนาคมารวิการร้องเพลง ขับขานถามปัญหาผู้คนแล้ว อย่างนั้นเธอจงตั้งใจฟังเอาซึ่งคาถาที่เราตถาคตจะกล่าวต่อไปนี้ให้ดี เพื่อที่เธอจะได้ไปตอบคำถามของนางได้ หลังจากได้ฟังพระธรรมเทศนาจบลง อุตรมานพผู้นี้ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล กลายเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นณที่แห่งนั้นเอง จากนั้นเขาก็ได้สนทนาธรรมอยู่กับพระองค์อีกเป็นเวลาพักหนึ่ง จนเห็นว่าสมควรแล้วจึงขอพระราชอนุญาตทูลลาไปตอบคำถามของนางนาคมารวิกาต่อไป เขาเดินทางมาถึงชายฝั่งแม่น้ำ ขณะนั้นปรากฏว่าผู้คนเป็นจำนวนมากทั้งชายและหญิง กำลังดูการแสดงของพญานาคสองพ่อลูกคู่นี้กันอย่างเนืองแน่น จนเขาไม่สามารถที่ฝ่าฝูงชนเข้าไปได้ เขาจึงกล่าวคำขอทางด้วยเสียงอันดังว่า ข้าแต่บรรดาท่านผู้เจริญ ขอพวกท่านจงได้เปิดทางให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจักขออาสาเป็นตัวแทนพวกท่านเข้าไปตอบคำถามของนางนาคมารวิกานี้เอง เพื่อจักให้นางได้รู้ว่าคำถามที่ไม่มีผู้ใดในอดีตจบจนปัจจุบันสามารถตอบได้ บัดนี้ได้มีผู้ที่มีความสามารถตอบคำถามของนางได้แล้ว เมื่อมาถึงยังริมตลิ่งเขาก็ได้แหงนหน้าขึ้นไปสบตากับนางนาคสาวด้วยอาการที่สงบ มิได้มีความหวั่นเกรงใดทั้งสิ้น ขณะนั้นนางนาคมารวิกาผู้มีรูปโฉมงดงามดังราวกับเทพนารี เมื่อเห็นบุรุษหนุ่มผู้ยืนเบื้องหน้ามีกิริยาและใจที่หาญกล้าถึงปานนี้ หาได้กลัวต่อศักดานุภาพและฤทธานุภาพแห่งนาคราชแม้แต่น้อย ก็ให้ความรู้สึกนิยมชมชอบอยู่ในที จากนั้นสักพักจึงได้เริ่มขับขานบทเพลงอันเป็นปริศนาของตนอีกครั้งเพื่อถามเขา นางนาคมารวิกา ผู้เป็นใหญ่เยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่าเป็นพระราชา อุตรมานพก็ตอบว่าผู้ที่ไม่ถูกอารมณ์ทั้งมวลอันมีรูปอารมณ์เป็นต้นเข้าครอบงำในทวารทั้งหก จึงจักได้ชื่อว่าเป็นพระราชา พระราชาเยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่ามีพระเศียรเต็มไปด้วยธุลี อุตรมานพก็ตอบว่า พระราชาใดที่ยังมีความรักใคร่พอใจในอารมณ์ต่างๆ พระราชาพระองค์นั้นย่อมได้ชื่อว่ามีพระเศียรเต็มไปด้วยธุลี พระราชาเยี่ยงไรหนอจึงจักได้ชื่อว่ามีพระเศียรปราศจากธุลี อุตรมานพก็ตอบว่า พระราชาใดที่ไม่มีความรักใคร่พอใจในอารมณ์ต่างๆ พระราชาพระองค์นั้นย่อมได้ชื่อว่ามีพระเศียรปราศจากธุลี ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนพาลนั้นมีพฤติการเยี่ยงไรหนอ อุตรมานพก็ตอบว่า ผู้ใดที่มีความกำหนัดพอใจในอารมณ์ต่างๆ ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนพาล คำถามปริศนาที่นางเฝ้าถามผู้คนมาเป็นเวลาช้านาน แต่ยังไม่มีผู้ใดใครสักคนสามารถตอบได้นั้น บัดนี้ได้ถูกบุรุษเบื้องหน้าเฉลยคำตอบออกมาได้อย่างถูกต้องฉะฉาน นางจึงกล่าวกับเขาว่าดูก่อนบุรุษหนุ่มคำถามที่ท่านตอบมาทั้งหมดนั้นจริงๆแล้วมันเป็นแค่เพียงคำถามบทแรกเท่านั้น แต่ทว่าตั้งแต่อดีตจบจนปัจจุบันก็ยังไม่มีผู้ใดใครคนไหนสามารถตอบได้เหมือนท่าน ในเมื่อวันนี้ท่านสามารถตอบคำถามบทแรกของเราได้หมดทุกข้อ อย่างนั้นเราจะขอถามคำถามบทที่สองต่อท่านเสียเลยในเพลานี้ และนางนาคมารวิกาก็เริ่มร้องเพลงอันเป็นคำถามบทที่สอง อะไรเล่าหนอที่เป็นตัวพาให้คนพาลลอยไปในวัฏสงสารอย่างไม่หยุดหย่อน บัณฑิตจะขจัดสิ่งนั้นได้ด้วยอะไร ผู้ที่ได้ชื่อว่ามีความเกษมจากโยคะนั้น มีได้ด้วยอาการเยี่ยงไร อุตรมานพก็ตอบว่า สิ่งที่เป็นตัวพาให้คนพาลอยไปในวัฏสงสารนั้น คือห้วงน้ำทั้งสี่ อันได้แก่กามเป็นต้น บัณฑิตย่อมตัดห้วงน้ำทั้งสี่นี้ได้ด้วยความเพียร บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เกษมจากโยคะ ก็เพราะจิตใจของเขานั้นปราศจากซึ่งโยคะทั้งหลาย อันมีกามโยคะเป็นต้น ครั้นพอสิ้นเสียงของอุตรมานพที่ตอบไปเท่านั้น ก็ปรากฏว่าได้เกิดมีเสียงฟาดหางดันสนั่นหวั่นไหวโครมใหญ่ราวกับฟ้าร้องก็มีปาน กึกก้องสถานไปทั่วพื้นน้ำแถบนั้น เกิดเป็นกระแสระลอกปั่นป่วนขึ้นมา จนกลายเป็นคลื่นยักษ์ลูกใหญ่พัดเข้าทำลายชายฝั่งแม่น้ำทั้งสองฟาก อย่างผลทำให้ชายตลิ่งที่อยู่บริเวณนั้นถึงกับทรุดตัวพังถล่มขึ้นมา สาเหตุที่ทำให้คลื่นยักษ์ใหญ่พัดจนตลิ่งพังนั้น ก็เพราะว่าพญาเอรกปัตนาคราชเมื่อได้ฟังคำตอบของอุตรมานพแล้ว ก็เกิดมีปิติพุ่งพล่านขึ้นมาทันทีทันใด จนเกินที่จะหักห้ามใจตนได้ จึงเผลอตัวสะบัดหางอันใหญ่โตมโหฬารของตนฟาดลงบนพื้นน้ำดังโครมใหญ่ ยังผลให้ท้องน้ำบริเวณนั้นเกิดกระแสปั่นป่วนจนก่อตัวเป็นคลื่นยักษ์ จากนั้นได้แปลงร่างเป็นมนุษย์เดินเข้าไปหาอุตระพร้อมด้วยธิดาสาว เพื่อสอบถามถึงที่มาของคำตอบ ว่าเขาทราบคำตอบเหล่านี้มาได้อย่างไร อุตระหนุ่มครั้นพอถูกถามเข้า จึงเล่ารายละเอียดทั้งหมดของเรื่องราวให้กับสองพ่อลูกคู่นี้ฟัง หลังจากที่ทราบเรื่องแล้วท้าวนาคราชจึงได้ขอร้องให้เขาพาตนและธิดาไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคด้วย เพื่อที่พวกเขาจะได้ทำการกราบนมัสการพระองค์ และถามถึงปัญหาอันคับข้องใจของตนที่มีอยู่ในเวลานี้ อุตระหนุ่มเมื่อทราบถึงความประสงค์ของพวกเขา ก็ไม่ได้อิดเอือนหรือบอกปัดแต่อย่างใด รีบอาสาเป็นผู้นำทางในทันที หลังจากที่ออกเดินทางไปได้สักพัก อุตรมานพก็พาพญานาคสองพ่อลูก พร้อมด้วยขบวนผู้ติดตาม มาถึงโคนไม้ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ขณะนั้นท้าวนาคราชและธิดา เมื่อเห็นสมเด็จพระพุทธองค์ประทับอยู่ใต้ร่มไม้เบื้องหน้า เขาจึงหยุดคุกเข่าลงณที่อันควร จากนั้นก็ก้มลงกราบนมัสการพระองค์ด้วยกิริยาที่นอบน้อม แล้วค่อยลุกขึ้นถอยออกมายืนอยู่ใต้โคนไม้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ห่างมากนัก ปล่อยให้อุตระนำพาผู้ติดตามทั้งหลายเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาแต่เพียงลำพัง ขณะที่พญานาคราชยืนอยู่ใต้ร่มไม้เขาก็เอาแต่จ้องพระพักตร์ของพระองค์แต่เพียงอย่างเดียว มิได้ปริปากพูดจาหรือเอื้อนเอ่ยถ้อยคำใด หลังจากที่มองแล้วก็เอาแต่หลั่งน้ำตาออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุ สมเด็จพระพุทธองค์ทรงเห็นเช่นนั้นจึงตรัสถามเขาว่า ดูก่อนนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ท่านมีความโศกเศร้าเสียใจในเรื่องอันใดหรือ ไฉนจึงเอาแต่หลั่งน้ำตาด้วยเล่า จอมนาคราชเมื่อได้ฟังพระพุทธฎีกาตรัสถามเช่นนั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุด อันตัวของข้าพระบาทนี้เดิมทีชาติที่แล้วเคยบวชเป็นภิกษุอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา แต่ครั้งนั้นระหว่างที่ข้าพระบาทกำลังแสวงหาที่บำเพ็ญเพียรอยู่นั้น ข้าพระบาทได้เผลอสติทำการล่วงอาบัติข้อห้ามพรากของเขียวออกจากต้นไปโดยไม่ตั้งใจ ด้วยการไปเด็ดเอาใบตะไคร่น้ำหลุดขาดติดมือมาใบหนึ่ง หลังจากนั้นแทนที่ข้าพระบาทจะรีบปลงอาบัติในข้อดังกล่าวเสีย แต่ปรากฏว่ากลับปล่อยปละละเลยจนตนเองหลงลืม มันนึกขึ้นได้ก็สายเสียแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขอันใดได้ พอถึงการที่ข้าพระบาทสิ้นชีพลงกรรมนี้จึงส่งผลให้ข้าพระบาทเข้าถึงทุกขติต้องมาถือกำเนิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตระกูลแห่งพญานาค เยี่ยงดังที่พระองค์ทรงเห็นอยู่ณขนาดนี้ สมเด็จพระชินสีห์เมื่อได้ทรงสดับถ้อยพาทีอันแสดงออกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ ในชาติวาสนาของท้าวนาคราชแล้ว พระองค์จึงทรงมีพระเมตตาแสดงธรรมโปรดเขาทั้งสอง ซึ่งเนื้อหาใจความโดยย่อที่ทรงแสดงในครั้งนั้นก็คือ เหตุสี่อย่าง การที่จักมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก การที่จะมีชีวิตอยู่จบจนสิ้นอายุขัยแห่งตนของสรรพสัตว์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก การที่จักมีโอกาสได้สดับตับฟังพระสัทธรรมนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก การอุบัติเกิดแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก ครั้นพอเมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมจบลงบรรดาผู้คนทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณนั้นซึ่งต่างก็สดับตับฟังพระสัทธรรมพร้อมกับพญานาคสองพ่อลูก พวกเขาต่างก็พากันบรรลุคุณธรรมอันวิเศษกันเป็นจำนวนมาก ฝ่ายพญาเอรกปัตนาคราชและธิดา ทั้งที่ตนเป็นผู้ปรารถนาจักเห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคยิ่งกว่าผู้ใด มิหนำซ้ำยังมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงสุด แต่ทว่าพวกเขาทั้งสองกลับมิได้ประโยชน์ใดๆจากการเทศนาสั่งสอนในครั้งนั้นเลย เนื่องจากเขาทั้งสองมีกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งถือว่าเป็นชาติภพที่ต่ำทรามอาภัพอับวาสนา ไม่มีปัญญาที่จะเข้าใจหลักธรรมคำสอนได้ ในที่สุดจึงได้ตะหลั่งน้ำตา กราบนมัสการอำลาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค กลับไปยังบาดาลพิภพอันเป็นที่อยู่แห่งตนต่อไป ตามยถากรรม